กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องปอพารวยนะครับครับวันนี้เรามีแนวทางของปู่หางเดียวนะครับงวดนี้จะมาขอแก้มือใหม่นะครับเพราะว่าปู่บอกว่างวดที่แล้วปู่ไปซื้อก็เลยหลุดนะครับผมเอางวดนี้ปู่จะไม่ซื้อนะครับคือขอแก้มือนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โอ้ยบ่หันแม่นได้ก็บ่ปู่ได้บ่บ่หัน
บ่บ่บ่ชื่อหลายโพด
พาพาลูกศิษย์เสียเงินบ่ปู่บ่หัน
เสียงเพิ่นไว้ชื่อไปชื่อเนาะ
เออเนาะคันพลาดแต้มเดียวนึงแหมปู่
อืมรู้หรือบอกความฝันให้ฟังมื้อเลยว่า
นั่น
แต่ว่ากับมึงเรียกว่าเว้ยบ่ต้องเอาดอกเนาะ
เออ ปู่ฝันจั่งใดมื้อเลขออก
ว่านี่ชื่อชื่อชื่อตัวเก่านะ
ฝันบ่ปู่
ฝันว่ารถหายแล้วเนี่ย
โอ้ ปู่ฝันบ่จ้า
งานงานฝันว่ารถหายเดี๋ยวสิชื่อตัวเก่าเนี่ยล่ะชื่อตัวนี้ล่ะนะตัวทะเบียนรถคือเก่าเนี่ยล่ะตัวหมองมันนี่ล่ะ
โอ้ ปู่ฝันตั้งแต่ต่องวดพู้นบ่
แต่ว่าวันนี้บอกแล้วว่าบ่บ่ซื้อดอกมันเนาะ
อืออือ
บ่ลูกที่ลูกหาลูกเป็นเรานะซื้อบ่มันหน่อยๆก็เจ้าซื้อ
ปู่เบิดหลายปานใด
เดี๋ยวเว้าขาดเว้า
ตัวอัดตัวละ
เพิ่นออกเงินให้ดอก
สี่แสนพู้นเนาะ
เพิ่นออกเงินให้เพิ่นออกเงินให้มา
จ้า
จากเขาบินเนี่ยหลายไปให้เจ้าเบิ่งอย่างเดียวนั่นน่ะเบิดเงินนั่นน่ะอันเบิดซ้ำนั่นล่ะ
เอ้ย อัดสามตัวไว้หลายเนาะปู่ถือกะการวยเนาะปู่
บ่รวยหลายก็พอได้สร้างได้เปลี่ยนนี่
จ้าปู่สิสร้าง
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอาไหมเอาไหมเพิ่นก็บอกว่าแต่บ่ให้อาจารย์ไปซื้อเดี๋ยวให้ตาลูกศิษย์ละไปซื้อ
โอ้
โแสดงว่างวดเมื่อกี้อาจารย์ซื้อ
เอ้า
เพิ่นก็เคยได้นำเพิ่นก็แม่นโอ้ยเสื้อพระอาจารย์พุ่นน่ะในบินพุ่นน่ะโอ้ยร้านค้าอะไรแล้วซั่นน่ะ
ไปเอาล้านละสิละแสนละแสนเนาะ
เออเรื่องวันนี้ซื้อตัวเดียวโคโลเลย
ยังยังจะเอาตัวละสี่แสนอยู่ไหมครับอาจารย์
เอาพันคูณพันมันก็ได้แต่ตัวคุ้มเสีย
โอ้
เอาตัวละแสนพอเนาะ
พันคูณพันก็ยังว่าล้านพู้นตั่ว
เอาล้าน
ลูกศิษย์คนนี้ไม่ใช่สามสามศูนย์อยู่ซั่นเดี๋ยวเราซื้อไว้น่ะ
ค่ะ
เออโอ้ยนั่นแหละอาจารย์ซื้อสามศูนย์มาสินะ
เออ
มั่นใจครับ
บัดนี้ ปู่สิสร้างหยังก่อปู่
วันนี้ อะไรป่ะ
ปู่สิสร้างหยังก่อข้าวอันเว้าให้ฟังอีกรอบแหน่
สั่งไปเนี่ยนะสั่งพระเครื่องบวชสั่งบวชได้ก่อน
สร้างโบสถ์โอ้ ขาดงบหลายเนาะปู่เนาะ
เอาวันนี้ฝันคือเก่าน่ะฝันว่ารถหายคือเก่าเนี่ยแบบศูนย์เนี่ยเขาก็ปล่อยไปเลยได้นะพระอาจารย์ปล่อยไปเลย
อัน โอ้ ปล่อยให้ FC ไปแล้ว.
นะปล่อยปล่อยแปดศูนย์สามกับห้าห้าศูนย์กับหกศูนย์
แปดศูนย์ทะเบียนรถปู่บ่จ้าทะเบียนรถทะเบียนหยังปู่
แปดแปดศูนย์สาม
แปดแปดศูนย์สาม
เพราะว่าไอ้มันฝันว่ารถหายโอ้ฝันฝันอย่างนี้กันนี่ก็ได้หูแม่เกิดมาศูนย์นี่เพราะว่าถึงว่าเขามาลักรถพอตายเดี๋ยวพอซ้ายนั่นพอซ้ายมันมันอายุหลายแล้วล่ะคนมันสิบ่เป็นหาดอกคือว่าสิเป็นหก
หกศูนย์ห้าศูนย์
นะ
หกศูนย์บ่ปู่
แปดศูนย์สามโอ้ไงเดี๋ยวซื้อมันหันละเลขเลขมันนี่ต้องมีศูนย์
ศูนย์หยังแน่ปู่งวดนี่
มีศูนย์เขาได้กินนะบ่ให้ฮะ
มีศูนย์หยังแน่จ้า
ถ้าศูนย์ก็ตัวเก่งมันก็คือสามศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เนี่ยจำไหม
สามศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์
อ่าแค่ห้าศูนย์หกตัวเพราะว่าพอซ้ายมันมันน้ำหาน้ำหกแล้วแม่นบ่ล่ะ
วิ่งศูนย์เลย จ้า
แปดสามศูนย์กับห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะหกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์หกศูนย์อืม
จ้าฝันว่ารถเสีย ทะเบียนรถปูแปดแปดศูนย์สาม
แม่นทะเบียนแปดแปดแปดสามก็เลยปล่อยไปน่ะแปดศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็หกศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้นละ
จ้าบัดนี้ปูฝันเทียเดียวบ่จ้า
อ่าเอาล่ะฝันฟูคืนแต่ว่าเอาเอาคืนเดียว
อ๋อฝันทุกคืนเอาคืนเดียว
อ่า
ฝัน
ด้วยตัวใดเขาตัวใดเขาฝันคักนะตัวใดเขาที่แบบว่า มันมันมันได้จับใจคักๆนะ
อืมอืม
เบิ่งได้หามันเป็นสิมายำตัว
ค่ะบัดนี้ย่าย่าที่อยู่วัดน่ะเพิ่นชื่อย่าหยังก็ปู่เพิ่นให้โชคบ่เดี๋ยวนี้
นะนะไอ้จางยังไงอ่ะนางสีประจักษ์
ยานาคี
ย่านาคี
นางสีประจักษ์
อืมบัดนี้ร่างทรงที่เคยไปนำปู่นี่ก็บ่ไปแล้วบ่ปู่เดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นบ่ไปนั่งเอาเลขบ่
เป็นเสียชีวิตเราได้ล่ะ
เอ้า
เออเรียกเราอายุเป็นพอดีได้เมื่อเสียชีวิตสอง
โอ้เพิ่นเสียแล้ว
เสียใจ ออกออกอายุพอดีเลยนั่นแล้วนี่ก็ลูกสาวเพิ่นนั่นละแท้น่ะพูดที่ว่าไปออกอยู่องค์พานี่ไปครับเป็นของอะไร
ครับ
เมื่อสมัยมา
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ค่อยบอกไผดอกเพิ่นเห็นเงียบ
อืม
บ่อยู่กับมนุษย์มานะอยู่แต่กับ
คือชุดนี้ปู่ฝันคักแล้วแม่นบ่8803นี่
อ่า
ปู่มั่นใจตัวนี้แหละ
อ่ามันใจเลขไม่ศูนย์เลยนะ
เลขมีศูนย์คือวิ่งศูนย์ไปเลย
แต่ชื่อเลขบ่มีศูนย์นี่บ่ได้
ขอให้ติดศูนย์บ่ปู่
งามลุงวันนี้จะได้จะติด
ซื้ออะไรก็ขอให้ติดศูนย์
นะเน้นมันก็เน้นสามศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์นั่นน่ะตัวนี้นะ
จ้าแปดศูนย์นี่ก็งามเนาะปู่เนาะงวดนี้บ่ซื้อให้
บ่บ่บ่สิให้ลูกศิษย์ลูกหาไปซื้อแม่เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นไปซื้อก็เขาบอกกันว่าซื้อได้หลายตัวเออเพิ่นซื้อ
FC ลูกศิษย์ซื้อ จ้า
แล้วเพิ่นซื้อหลายเพิ่นก็ซื้อหลายบาทอยู่ดอกตัวละสองแสนเนี่ยเพิ่นซื้อก็ได้
โอ
ตัวละสองแสนรอบนี้ไม่เอาถึงสี่แสนเอาสองแสนเลยครับปู่
้ ค่ะคัน
วันนี้มันห้าวดวงวาสนาเฮาบ่พอสี่แสนเอาสองแสนพอ
แม่นเอาหลายโพดมั่งสี่แสนงวดนี้เอาสองแสน
มันมันมันบอกสามตัวก็บ่ไงแต่มันดอกนะแปดศูนย์สามก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยคูณแต่มันคือสองตัวอีกสองแสนเดียวนะมันจะได้หลายตัวผมที่เลย
จ้า ค่ะ คันผู้ใดจะร่วมบุญก็โทรหาปู่โลดเด้อพี่น้องค่ะขอเอาเบอร์โทรปู่ได้โทรหาทำบุญนำก็ได้คันมีโชคมีลาภเนาะ
ว่าแต่บ่ว่าแต่ว่าแต่บ่บ่ถือบ่ถือว่าเออในพรรษาเนี่ยเราสิพยายามตั้งใจเอาให้ขอเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะ เอาแม่นๆเนาะปู่เนาะ
เนี่ย
อืมบ่ให้ฟิว
บัดหาเพิ่นจะสร้างจะแปลงเลยเพิ่นมาย้ำดอก
ค่ะ
อืม
ปู่โทรบอกแหน่เด้อปู่คันเพิ่นย้ำคักๆ
สิโทรบอกดอก
พอได้พันคูณพันเนาะปู่
สิเพิ่นสุคนดจำได้บ่ได้
ค่ะ
โอ้พอดีเดี๋ยวเขาว่าเดือนหยังว่าเดือนตุลาว่าเด็กถ้าว่ามันออกอะไรก็เราคือสิดีเถอะเนาะ
จ้า
ซื้อได้ก็ว่าเขาซื้อได้แบบเขียนเราคือเก่าหน้าค่อยดี
อืม
ก็คืองวดนี้ต่องวดไว้ก่อนนะปู่เนาะ
ฮะ
ต่องวดไว้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นตรงว่าเราปล่อยไปมันฝันได้ตั้งแต่มื้อวันที่บ่ได้ออกปั๊บยังบ่ได้ฝันเลยเลย
เอาทำไมงวดนี้ไม่มั่นใจตัวละสี่แสนล่ะครับ ปู่มั่นใจสองแสนล่ะครับ
มันมันสิแบบตาได้ตนผู้เขาออกที่ไหนนะว่ามันเงินเฮาเนาะซื้อมาเพิ่นเอาเงินมาให้นะ
อ๋อมีคนซื้อให้ปู่เหรอครับ ตัวละสี่แสนเนี่ย
ป๊าดโถ
เพิ่นคือซื้อคือเพิ่นปักคนจะคืนแต่เพิ่นให้เฮาเป็นผู้ซื้อแต่เพิ่นเอาเงินมาให้นะ
โอ
โอ้้ เพิ่นเอาเงินมาให้
คือสายบุญเอาเงินมาให้ซื้อเลขป่ะปู่
เพิ่นเอาเงินมาให้ให้เฮาซื้อเลยเด้
เพิ่นซื้อให้ โอ้ เอาเงินมาให้ซื้อโลด
นะ
ป๊าดสาธุ
แบบว่าพี่อยากซื้อตัวเองซื้อรถจริงนะ
คือซื้อซื้อให้ถูกสี่แสนใช่ไหมครับปู่
อืม
แม่มันเนี่ยถ้ามันซื้อก็เพิ่นบอกให้ งพูดทั้งคืนเลยมันว่าชนะ
โอ
โอ้้
แปลว่าเขาซื้อทั้งบ้านเขาแล้วมันอั้นเนาะปู่เนาะ
เออแต่ที่เพิ่นก็จะซื้อของเพิ่นอีกต่างหากตัวขนาดแต่เพิ่นเอาเงินให้เขาเป็นหมื่นสองหมื่นเราซื้ออยู่ในจังได๋ซั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะปู่
เออถ้าเพิ่นบ่มั่นใจกูเพิ่นกล้าสิเอาเงินมาให้บ่ซั่นเนาะถาม
ครับผม
เออวันนี้เพิ่นว่า
โอ
อืม
้
แต่ว่าในความนิมิตฝันเนี่ยเพิ่นว่าให้กูเนี่ยไปซื้อเพิ่นว่า
โอ้
ให้ไปบวชแต่มนุษย์จะห้ามซื้อเพิ่นว่า
อ๋อ บอกปู่ แต่แต่ว่าปู่ไปแอบซื้อเหรอครับ
อืม
บ่แอบแล้วไปเบิ่ง
ซื้อโลดตัวละ400,000น่ะ
เออเอาหันเองว่าหันเนี่ย
โอ้
เออ
งวดนี้เอา 200,000 พอเนาะปู่เนาะมันหลายโพด
ที่สองพันละ ที่ล้านละที่ล้านละสองแสนละสองล้าน
พอแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้งวันนี้ไปซื้อเจ้าเดียวนะว่าซื้อวันนี้ก็ไปซื้อ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่หางเดียวนะครับ ผมเป็นแก้มือนะครับงวดนี้นะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากแนวทางปู่หางเดียวขอแก้มือนะครับ ผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ